ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเอง bedtime channel ในวันนี้เรามาอยู่กับเกมใหม่ที่ผมได้เข้ามาเล่นแล้วยังไม่ได้อัดเล่นนานแล้วแหละแต่ยังไม่ได้อัดเลย วันนี้เราจะมาสร้างผู้เข้าแข่งขันใน หนังชื่อดังและก็เป็น ไวรัสอยู่ในตอนนี้นั่นเองฮะ เอาจริงที่ผมพูดว่าไวรัสนะ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวหนังเลย ก็คือมันติดเทรนด์มากจนแทบเรียกจนระบาดเหมือนป๊อปแคทเลยฮะ เพราะฉะนั้นไปดูกันดีกว่า ผมได้ตั้งชื่อไว้แล้วนะ ที่เราต้องการคือนี่เลยใส่นี่ ทำไมมันมีสองอันวะ ใส่เสื้อแบบ ธรรมดามาก่อนอะเราต้องไปที่ของแท็บจี้ ต้องสร้างไงอ่ะปั๊บ ง่ายมากค่ะ อ่ะ เปลี่ยนสี ดำ ปั๊บ เขียว เขียว มันสร้างง่ายฮะคนอาจจะไม่จำเป็นต้องดูคลิปก็ได้นะแต่ดูคลิปเอาความบันเทิงได้นะฮะ โอ้ลืมไปอย่างหนึ่งฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดติดตามกด ไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไป นะครับ ในช่องนี้มันก็ฟรีอยู่แล้วกดไปก็คงไม่เสียหายแต่เรื่อง คนไหนที่ไม่ชอบหรือจะคิดเห็นติชมยังไงนะฮะ ก็สามารถพิมพ์มาในคอมเมนต์ได้ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนฮะแต่ผมอาจจะไม่ได้กดหัวใจหมดนะฮะ หรืออาจจะไม่ได้กดไลค์กดอะไรหมดนะฮะแต่ผมบอกเลยว่าผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน ครับผม โอเค เราก็เสร็จเรียบร้อยฮะ <laughs> แค่เนี้ย มันง่ายเกินไป มันก็ปรับ อ่ะผมก็ปรับเรียบร้อยฮะแบบนี้ ประมาณนี้นะ ปรับถ่ายรูปก็ถ่ายไปแล้ว ผมก็ได้ถ่ายรูปไปแล้วฮะ แป๊ว โอเค ผมปรับราคาหน่อยดีกว่า40 บาทก็พอ อันนี้เป็นตัวละครที่ผมสร้างมาแล้วนะแต่ผมเอามาทำใหม่ฮะ มันก็เลย อ่ะ คลาส Squid Game ผมก็ทำไปแล้วใส่ไปเรียบร้อย ไปทดลองกันดีกว่าคลิปมันยังไม่ถึง3 นาที คลิปยังไม่ถึง5 นาทีเลย อ่ะลองก็น่าจะครบพอดีอ่ะเอามันมามันราคา40ทำไมเขียน หลายบาทจังเลย มันแพ้พวกซอมบี้นะฮะ ขาด SCP ขาดดีมาคลาสดีฮะ ตบสอย ตบหน้าโคตรแรงปังโอ้ อย่าให้คลาสดีตบมันได้ถ้าคลาสดีตบมันได้ปุ๊บมันถ่ายเร็ว ตบหน้าคลาสดีแหลกเหลวเลย ตบ โอ้โหคลาสดีมันตบมันไม่โดนอ่ะ ตบเขาให้ เสมอกัน ไหนรอบ final แล้วฮะ ก็เกมทอทอรี่นะฮะระหว่างดูมันตีกันเราก็จะมาเล่าเรื่องเกมทอทอรี่กันเกมทอทอรี่เนี่ยมันก็คือเกม เป็นคนตัวอ่อนแบบเนี้ยฮะ ให้มันมาตบกันสรุปไอ้นี่ชนะ ให้พวกนี้เราความจริงสมัยก่อนนะมันไม่สามารถทำได้นะแต่ตอนนี้มันสามารถทำได้ให้เราเอาพวกนี้มาตบกันเอาคนมาตีกันนั่นแหละว่าง่ายๆเอาสัตว์ประลงสัตว์ประหลาดสัตว์ประเลิงสัตว์ประเลออะไร อะไรมาตีกันนั่นแหละ อะไรอย่างนี้ฮะหรือเราอย่าแบบโมโหไอ้นี่ชนะบ่อย ก็เอาปืนไปไล่ยิงมันเลยฮะ <laughs> หรือแบบเนี้ยอันนี้ก็เป็นตัวละครที่ผมสร้างนะในสมัยก่อนมันยังสร้างตัวละครไม่ได้เล่นได้แต่พวกตัวละครที่เกมสร้างขึ้น ตอนเนี้ยเราสามารถเล่นได้แล้ว ผมจะลอง SCP-1499 นะ ตบหน้าเขาให้ ราคาสูงกว่าแล้วไงวะ ไอ้นี่ราคาเท่ากันเลย เกมมันกำหนดมาให้นะผมก็ไม่รู้มันกำหนดยังไงมัน ทั้งที่ไอ้นี่มันควรจะแพงกว่า ตบหน้าไปทีหนึ่ง เอ๊ะผู้เข้าแข่งขันชนะซอมบี้ได้ยังไงวะในเกมเห็นตายรัวๆเลย ไม่ใช่ในเกมทุยในหนัง คลาสดีแบบ SCP-008 ฮะ แพ้ได้ไง อย่าหวังพวก SCP-049-2 นะฮะ มันเหมือนซอมบี้จริงๆพวกนั้นมันแค่ติดเชื้ออันนี้มันซอมบี้เลย มันจะมีเกมเกมหนึ่งใช่ไหมที่ให้ไอ้พวกเนี้ยมาต่อยกันจนตาย เอามีดเอาอะไรมาแทงกันใช่ไหม อ่ะเรามาลองแบบเวอร์ชันเกม tabs กระทืบกระทืบ มันจะแบ่งให้ผมเอาว่าเป็น 2-2 แล้วกัน 3-3 มาเลยดีกว่า นี่3 คน อุ้ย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 ลุมลุม มาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะ <laughs> ทีมบลูชนะ ผมจะลองเล่นดิสมัยก่อนผมก็เล่นไม่ได้ฮะแต่ตอนนี้ผมสามารถสิงมันได้มานี่มานี่มานี่ มาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะไม่กลัวมาเยอะกลัวมาเยอะ กลัวตัวกลัวมาเยอะตัวกลัวมาเยอะมาเยอะมาเยอะโอ้มาเยอะ มันมาเยอะ มานี่มาบอกว่ามาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะเอาต่อยเพื่อนเอามั่วไปหมดละมั่วไปหมดละโอ้ โอ้ มั่ว บางทีแบบมันใช้มือต่อยกันมันก็ดีมันก็รู้สึกมันกว่าอาวุธแฮะ ต่อยเป่ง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 เพราะฉะนั้น งั้นนะผมอยากจะเล่นต่อแต่หมดเวลาสำหรับคลิปสั้นๆนี้แล้วเพราะนี่เป็นเพียงแค่คลิปธรรมดาผมไม่ได้จะอัดยาวเพราะฉะนั้น ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะขอให้ทุกคนโชคดีดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเพราะตอนนี้มีช่วงเป็นช่วงโควิด ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ